สวัสดีครับผมผมตั้มอีซูซุนะครับผมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มามีรถมาให้ดูหนึ่งคันนะครับ ชุดแต่ง มิวเอ็กซ์ รอบคันอันนี้เลยนะครับ ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ ยี่สิบสอง ชิ้น อันนี้มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ รอบคันเลยนะครับ อันนี้ มิวเอ็กซ์ อีซูซุ แพนทอมนะครับ ตัวท็อปสุดหนึ่งล้านห้าแสนกับอีก เก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้สีเทาแลมโบนะครับ ตัวนี้สีนี้แบบนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้ดูไปทีละอันนะครับผมมีทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นชุดแต่งนะ แล้วมีแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับ อะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับผม มาดูกันก่อนเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็น อีซูซุ มิวเอ็กซ์ Phantom นะ ตัวท็อปสุดสีเทาแลมโบนะครับ ตัวนี้ จะมีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ทั้งหมดตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ แต่ว่าต้นคลิปผมบอกไปว่า ยี่สิบสอง ชิ้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวสีเทาแลมโบนะครับ ตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ติดชุดแต่งรอบคันนะครับ ตัวนี้สวยงามแบบนี้เลยครับ จริงๆ อันนี้ชุดแต่งเนี่ยบอกไว้ก่อนว่ามันมีสองสีนะครับ อันนี้เป็นดำล้วนนะครับ แล้วก็จะมีสีดำแล้วก็มีตัดแดงนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่าจริงๆแล้วคันนี้มันจะต้องมี ตัวหนังสือด้วยนะครับ แต่ว่าลูกค้า request ว่าไม่เอาตัวหนังสือนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ติดให้นะครับ เก็บมาให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยลองดูตรงตัว จะเป็นตัวไฟไฟไฟเลี้ยวเนอะลูกค้าเห็นไหมไฟเลี้ยวมันก็จะมีด้านล่างด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยตรงชุดแต่งเนี่ยมันจะติดคู่กันนะ แล้วก็จะมีนี่ อันนี้เปิดไฟให้ดูนะครับ มีไฟไม่แน่ใจเห็นเปล่านะครับ ก็คือไฟเลี้ยว ไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไอตัวที่แต่งมาเป็นชุดแต่งเนี่ย ก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะครับ มันก็จะสวยๆอยู่นะครับ เวลาเราตีไฟเลี้ยวนะ สองข้างเลยนะครับผมอาจจะพาไปดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างมีอะไรบ้าง ชุดแต่งอันนี้นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะ ถ้าตามโปรแล้วจริงๆนะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด ชิ้น คิ้วล้อด้วยนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับด้านข้างนะครับ สกรีนเป็นตัว มิวเอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีตัวครอบบันไดด้วยนะครับ ตัวนี้ชุดแต่งของ Carto นะครับ ยี่ห้อ Carto เผื่อลูกค้าจะอยากดูเป็นไอเดียเป็นแนวทางนะครับ ว่าชุดแต่งอันนี้เป็นอะไรเป็นของ Carto นะ อ่ะเขาก็จะมีคิ้วล้อให้นะครับ เป็นคิ้วล้อแบบดำเงานะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยคิ้วล้อมันจะมีสองแบบดำด้านกับดำเงานะครับ แต่ถ้าเป็นชุดแต่งที่มันเข้ากันเลยเนี่ยมันก็จะเป็นดำเงาตัวนี้นะ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ อ้าวมาดูนี่ มีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ตัวนี้ แล้วก็คาดเอวนี่ ลูกค้าลองดูว่าคาดเอวนี้นะ สวยมากนะครับ สวยมากอันนี้ คาดเอวมันจะเป็นเส้นตรงเห็นไหม เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นเส้นตรง อันนี้ตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ บอกไว้ก่อนว่าเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ Carto นี่ ไฟเลี้ยวจะเป็นเส้นตรงเลยเห็นไหม เปิดไฟแล้วจะเป็นเส้นตรงเลยอันนี้ไฟเลี้ยวพูดผิดอันนี้ไฟเลี้ยวนี่แต่นี่ดูเส้นตัดเส้นนี้นะครับเห็นไหม ตรงไปนู่นเลยนะมันก็จะเป็นเหมือนรถรุ่นใหม่แล้วแบบตัวใหม่นะครับเดี๋ยวนี้รถพวกไฟท้ายข้างหลังมันจะเป็นเส้นตรงถูกไหมครับอันนี้มันจะสวยเลยนะครับท่อก็จะเป็นท่อหลอกสองข้างนะครับ ซ้ายกับขวาข้างละสอง นะ ส่วนตัวนี้จริงๆแล้วท่อจริงๆเขาก็มีอยู่ด้านล่างนะครับอยู่ทางขวามือนะเผื่อลูกค้าบางคนไม่รู้นะตัวนี้อ่ะ ให้ดูท่อก่อนนะครับอันนี้เป็นลูกค้าเลือกเป็นท่อกลมนะครับถ้าจัดกับผมนี่ก็สามารถเลือกได้เป็นท่อกลมหรือว่าจะเป็นท่อ แบนนะครับท่อสี่เหลี่ยมไม่ได้ท่อแบนนะครับตัวนี้จะมีตัว กันรอยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกันรอยเห็นไหม กันรอยของเขาเลยเนี่ยมันจะเข้ารูปพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ มันจะเข้ารูปพอดีแบบสวยเลยนี่ นะครับ ถามว่าตัวนี้มีไว้ทำอะไรนะครับก็ สำหรับเวลาบางคนแบบยกของแล้วแบบมัน ยกของไม่พ้นอะไรเงี้ยครับก็จะมากระแทกโดนตรงนี้นะครับตรงนี้อันนี้มันก็จะสามารถ support ให้ได้นะ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ในนี้มีพร้อมมาในชุดเลยนะครับ ชุดแต่ง Carto แล้วก็ที่ผมบอกต้นคลิปว่า ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับมีตรงไหนเพิ่มมานะครับอ่าเดี๋ยวมาดู จะมี scuff plate ด้วยนะครับนี่เห็นไหมเป็น scuff plate ยี่ห้อของ Carto เลยนะครับ มี Carto ด้วยตัวนี้ อันนี้ผมแถมให้นะผมแถมให้นะครับตัวนี้ผมแถมให้ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยติดฟิล์ม กันรอยรอบคันด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าติดเองนะ นี่อันนี้นะครับติดฟิล์มกันรอยรอบคันไม่ผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมลูกค้าเห็นว่ามันเป็นเงาเงาไหม ถ้าเป็นเงาเงาเนี่ยมันติดเป็นเป็นฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มรอบคันเลยเดี๋ยวให้ดูตรงคอนโซลข้างหน้า นี่นะครับ มันจะเป็นฟิล์มรอบคันเลย ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ติดฟิล์มกันรอยนะครับรอบคัน ข้างในก็จะมีอย่างนี้เห็นไหมนี่นี่มันจะเงาไงครับมันจะเห็นชัดเลยเพราะว่ามันตัวนี้จะเป็นฟิล์มกันรอย ติดทุกที่นะครับไล่มาถึงตรงนี้เลย อืม นี่ครับตัวนี้จะเป็นฟิล์มกันรอยรอบคันนะครับ ตัวนี้ใช้เงินดาวน์แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับว่าลูกค้าบางคนก็ มีงบเท่าไหร่อย่างเงี้ยอยากให้เราดาวน์เท่าไหร่คันนี้เนี่ยลูกค้าดาวไว้ประมาณสี่แสนนะครับดาวสี่แสนคันนี้นะ ดาวสี่แสน ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ถ้าสนใจชอบเนี่ยก็แจ้งได้นะครับ บอกว่าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่า ดูคลิปตั้มแล้วแคปหน้าจอมาเลยก็ได้นะครับ บอกไปเลยว่าอยากได้คลิปเอ่ออยากได้ชุดแต่งแบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแพนทอมนะครับ เรามีชุดแต่งทุกสีนะครับ ทุกสีไม่ว่าจะเป็นสีเงิน สีดำสีเทาแลมโบมีนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินพวกนี้มีชุดแต่งให้นะครับ support ให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ จะมีชุดแต่งแล้วก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ตัวนี้นะครับเลือกได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาสีเทาแลมโบนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นตัว Active ตัวเริ่มต้นล้านหนึ่งแสนเนี่ยล้านหนึ่งแสนก็ติดตั้งชุดแต่งได้นะครับทำได้หมดเลยทุกรุ่นนะ บอกไว้ก่อนนะครับ ทุกรุ่น แต่ว่าตอนนี้ตั้มจะแนะนำว่าเป็นตัวชุดแต่งตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นชุดแต่งของ Carto แบบใหม่ล่าสุดเพิ่งออกเลยนะครับเพิ่งออกมาล่าสุดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับ ลูกค้าติดกล่องคันเร่งด้วยนี่ ให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นกล่องคันเร่ง ผมแถมให้เลยแล้วกันไหนๆก็อัดคลิปให้แล้ว เลือกได้นะครับ ระดับได้เก้าระดับเห็นไหมครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อยากออกตัวขนาดไหนยังไงก็เลือกเอาได้เลยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบใจนะครับ เซตได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ ตรงนี้นะครับ กล่องคันเร่งตรงนี้ ไม่มีผลต่อประกันนะครับ ไม่มีผลต่อประกันทั้งสิ้นเลยนะ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้นะครับ ซื้อได้ซื้อเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้มีจำหน่ายให้นะครับ ที่โชว์รูมนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เบิกศูนย์ออกไปราคาไม่แพงนะ ถ้าใครชอบชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ผมกด subscribe ให้หน่อยนะ ตอนนี้ผมกำลังจะถึง หนึ่งพัน แล้วนะครับ แต่ว่าก็กำลังไต่ไปเรื่อยนะครับ เจ็ดร้อย กว่าเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็ไปทำ Tiktok ด้วยนะครับ Tiktok Youtube นะครับ Facebook Page นะครับ มีหมดเลยนะครับ ติดตามได้นะ ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ ตั้มอีซูซุดีเซลนะ สามารถติดตามได้นะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเพิ่มเติมเนี่ย ลงทุกวันส่วนใหญ่ก็จะเป็น Tiktok นะครับผม แต่ถ้าลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น Youtube นะครับ เพราะว่าเอาตรงๆว่าเราก็ไม่ได้มีเงินจ้างอะเนาะ พูดตรงเลยกับทุกคนนะ มันก็ต้องทำเองตัดต่อเองบางทีมันก็เหนื่อยนะครับผมก็ค่อยๆทำไปนะครับ ภาพเรียวๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ลูกค้าเห็นนะครับ ว่ามันเป็นแบบภาพสดจริงๆนะครับอาชุดแต่งตัวนี้ถ้าชอบสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ อยากได้รถรุ่นไหน อีซูซุ มิวเอ็กซ์ ตอนนี้รถปิกอัพตัวใหม่ล่าสุดเปิดตัวแล้วนะครับ ผมมีแล้วนะครับจำหน่ายเพียบเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นยังน้อยอยู่นะพูดกันตามความจริงนะครับผมแต่ถ้าตัวปี ยี่สิบสาม นะครับมีรถนะครับ ผมมีรถนะครับ แล้วก็ส่วนลดส่วนลดเนี่ยมีให้จัดเต็มให้เหมือนเดิมตัวนี้ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ จัดให้ทะลุแน่นอนเลยนะครับผม โปรโมชั่นดีๆเพียบเลยนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับผมถ้าชอบคันนี้แบบนี้นะครับ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้แคปหน้าจอไว้ให้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ